ขอให้คุณหายใจเข้าลึกๆ และหายใจออกอย่างอ่อนโยน ปล่อยวางความคิดที่วุ่นวายออกไปช้าๆ ให้ใจของคุณเริ่มเปิดกว้าง เหมือนดอกไม้บานที่รับแสงอรุณ วันนี้เป็นวันที่หัวใจของคุณพร้อมจะฟังอย่างลึกซึ้ง พร้อมจะสื่อสารด้วยความรัก ความจริงใจ และความเข้าใจ ทุกคำพูด ทุกความรู้สึกที่คุณส่งออกไป เปรียบเสมือนเสียงกระซิบเบาๆ ที่ทำให้โลกสงบลง คุณเปิดใจรับฟังอย่างไม่ตัดสิน คุณพร้อมให้พลังแห่งความเมตตาและความเข้าใจ เปลี่ยนแปลงทุกความสัมพันธ์ วันนี้คุณคือผู้สื่อสารที่งดงาม พูดด้วยใจที่โปร่งใส และรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง รู้ไว้เถอะว่าการเปิดใจคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่เชื่อมโยงคุณกับทุกสิ่งรอบตัว และเมื่อหัวใจคุณเปิด ทุกประตูแห่งความรักและความสำเร็จจะเปิดตามมา ฉันเปิดใจรับฟังด้วยความรักและเข้าใจ ฉันสื่อสารด้วยความจริงใจและอ่อนโยน หัวใจของฉันเปิดกว้าง รับพลังบวกจากจักรวาล ทุกคำพูดของฉันเปล่งประกายด้วยความเมตตา ฉันยอมรับความแตกต่างและเคารพในความหลากหลาย ฉันเชื่อมโยงด้วยความรักและไม่ตัดสิน หัวใจของฉันเป็นสนามพลังแห่งความเข้าใจ และการให้อภัย ฉันพูดด้วยความมั่นใจและใจที่อ่อนโยน ทุกความสัมพันธ์ในชีวิตฉัน เติบโตและเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรัก ฉันสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนและสงบ ฉันปล่อยวางความกังวล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ความรักและความเข้าใจคือพลังที่นำทางชีวิตฉัน ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ทุกการสื่อสารของฉันส่งผลดีต่อชีวิตและโลกใบนี้ ขอให้ความสงบและความรักที่คุณเพิ่งสัมผัสนี้ ยังคงอยู่กับคุณตลอดวัน เปิดใจและจิตวิญญาณของคุณรับพลังบวก ทุกคำพูดและการกระทำของคุณจะนำพาความสงบและความเข้าใจสู่โลกใบนี้ คุณพร้อมรับวันใหม่ด้วยหัวใจที่เปิดกว้างและเปี่ยมพลัง ฉันเปิดใจรับฟังด้วยความรักและเข้าใจทุกสิ่งรอบตัว ฉันสื่อสารด้วยความจริงใจและความอ่อนโยนที่แท้จริง หัวใจของฉันเปิดกว้าง และเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังแห่งเมตตา ฉันยอมรับและเคารพในความแตกต่างอย่างลึกซึ้ง เสียงของฉันส่งผ่านความสงบและความรักสู่โลกใบนี้ ฉันฟังอย่างตั้งใจโดยไม่มีการตัดสินหรือวิจารณ์ ฉันคือแสงสว่างแห่งการสื่อสารที่เปลี่ยนแปลงโลกอย่างเงียบสงบ ฉันปล่อยความกังวลและยอมรับความสงบในทุกการสื่อสาร ฉันส่งความรักผ่านคำพูดและการกระทำของฉัน ฉันเชื่อมต่อกับทุกชีวิตด้วยความรักและความเคารพ พลังแห่งการสื่อสารที่แท้จริงเริ่มต้นจากหัวใจที่เปิดกว้าง ทุกคำพูดที่คุณปล่อยออกไปคือเมล็ดพันธุ์แห่งความรักและสันติสุข เมื่อคุณฟังด้วยหัวใจ และพูดด้วยความจริงใจ โลกใบนี้ก็จะตอบกลับด้วยความงดงามและความเข้าใจ วันนี้คุณคือผู้สื่อสารที่งดงาม พูดด้วยใจที่โปร่งใส และรับฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง รู้ไว้เถอะว่าการเปิดใจคือพลังที่ยิ่งใหญ่ ที่เชื่อมโยงคุณกับทุกสิ่งรอบตัว และเมื่อหัวใจคุณเปิด ทุกประตูแห่งความรักและความสำเร็จจะเปิดตามมา ฉันเปิดใจรับฟังด้วยความรักและเข้าใจ ฉันสื่อสารด้วยความจริงใจและอ่อนโยน หัวใจของฉันเปิดกว้าง รับพลังบวกจากจักรวาล ทุกคำพูดของฉันเปล่งประกายด้วยความเมตตา ฉันยอมรับความแตกต่างและเคารพในความหลากหลาย ฉันเชื่อมโยงด้วยความรักและไม่ตัดสิน หัวใจของฉันเป็นสนามพลังแห่งความเข้าใจและการให้อภัย ฉันพูดด้วยความมั่นใจและใจที่อ่อนโยน ทุกความสัมพันธ์ในชีวิตฉัน เติบโตและเติมเต็มด้วยพลังแห่งความรัก ฉันสื่อสารความรู้สึกของตัวเองอย่างชัดเจนและสงบ ฉันปล่อยวางความกังวล และเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ความรักและความเข้าใจคือพลังที่นำทางชีวิตฉัน ฉันยอมรับตัวเองและผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง ทุกการสื่อสารของฉันส่งผลดีต่อชีวิตและโลกใบนี้ ขอบคุณวันพุธ วันใหม่ของการสื่อสารที่เต็มไปด้วยความรัก